เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Ender Lily นะครับ ก็เป็นเกมแนวคล้ายๆกับDark Souls นะครับผมแต่นี้จะเป็นแบบว่าแบบเป็น2D นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ไปเริ่มเลยดีกว่า ลุย มีสร้าง save ด้วย1 2 1โอเค ในที่สุดเราก็พบกัน ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าอยู่ที่นี่และยังมีชีวิตอยู่ เจ้าได้ยินเสียงข้าหรือไม่ ข้าได้ยิน ดิฉัน หลับไปนานแค่ไหนอ้าวดูเหมือนว่าเจ้าจะตื่นแล้วสินะ ด้านล่างของเจ้าไม่เป็นอะไร ใช่จะไม่เป็นอะไร นั่นก็ตัวอะไรเอา ข้าทำให้เจ้ากลัวใช่ไหม ข้ากลายเป็นแบบนี้ก็เพราะนักบวชหญิง เจ้าจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในดินแดนนี้ จำไม่ได้เลย เจ้าสูญเสียความทรงจำไปสินะ เราต้องออกไปจากที่นี่กันก่อน ส่วนโลกภายนอกเนี่ย จะเป็นแบบไหน เจ้าดูด้วยตาของตัวเองเถอะ โอเค โอเคไปครับจังหวะนี้ ได้วิ่งกระโดด จุกหลบเฮ้ยจุกออกเฮ้ยจุกโหชูโชช้าทำอะไรอีกฟันยังไงเอ้ยเรียกโอ้โหเรียกอ๋อสามารถเรียก ทูตออกมาโจมตีโหช้าชื่อโชช้าชื่อโชช้า โชช้าชูขอซ้อมก่อนนะฮะตอนนี้ ขอซ้อมแป๊บนึงชูชูฟันหลบปึ๊บ ทำอะไรอีก ฮิวยังไง มีฮิวได้ด้วย อ๋อมันเปลี่ยน skill ได้โอเคอันนี้หลบนะ หลบเปลี่ยน skill แล้วก็ ฮิว ปึ๊บฟันฟันฟันกระโดดโอเค ลุยครับไปพร้อมละพร้อมไปเจอหน้ากับอะไรก็ไม่รู้ ที่นี่มันที่ไหนกัน ทำไมมันดูมืดมนไปหมดเลยกด A เพื่อกระโดด ฮึบ อ๋อ ฮึบโอเค เฮ้ย อุ้ยเปียก อัศวินเงาไม่ต้องกลัว ใช้พลังของเจ้า โอเค โจมตีล่ะฟันโอเคไม่ง่ายนี่นะก็ไม่ยากไม่ยากนะ มาครับไปต่อ อีกแล้ว นี่เนี่ย ปิวไปซะ กระจายกระจาย ตายซะนี่ ตายซะนี่ ฮ่า อุ้ย ยังไงต่อ กด บางทีที่เห็นมันพุ่งนี่คือปุ่มมันลั่นนะฮะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะจอยมันไม่ค่อยดีนะครับ แต่กว่ามันพุ่งไปเองนะฮะเฮ้ย ไส้เดือนดิน นี่โคตรเท่เลยอะสามารถเรียก วิญญาณออกมา สู้ได้ ไม่มีของนะอันเนี้ย ไม่มีของแล้วก็ไปโพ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 อุ้ยหลบหลีก หลบหลีก หลบหลีก ฮึบ ฮึบนี่แน่เข้าข้างหลังแล้วฟันหนอ ฮึบโชโชช้านี่นะเป็นไง กด A กับ X พร้อมกันนะ อ๋อโอเค ฮึบฮึบ นี่เป็นไง อ๋อนี่ให้ซ้อมก่อนแน่เลย ฮึบ อ้าว ปีนไง กระโดดอึบ อุ้ย ฮึบ ฮึบ โอเค ถึง ฮึบ เอา ดูเจ้าหนอนดักแด้นั่นเฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้โหโอ้โหหลบมาฟันจังหวะนี้ไม่เหลือเอาฟันอีกทีเรียบร้อยครับ ไม่น่าจะมี puzzle เนี่ยอย่ามีเลย puzzle เนี่ย ปวดหัว กด R ลงไปฮะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงฮิวก่อน อะไรอะเก็บอ่าน จดหมายของเอลเลน จดหมายของเอเลนเยเกอร์ไม่ใช่นะ ถึงซีกิต ข้าต้องการให้เจ้านำเครื่องรางไปให้กับนักบวชขาว มันเป็นสร้อยคอ ที่ข้ามอบให้ กับนักบวชทุกคน แต่ข้าได้ประสานพรลงไปด้วย ข้าแน่ใจว่า มันจะปกป้องเธอจากภัยคุกคามของหายนะนี้แม้ว่าการปกป้องนี้จะสามารถเสื่อมสลายไปได้แต่ก็มีแค่นักบวชขาวที่ทำให้มันกลับมาได้ ข้าไว้ใจเจ้า จัดการเรื่องนี้ จากเอเลน เรียบร้อยฮะ อธิษฐานนะ ปึ๊บ ไปลุย อ๋อมีเมนูหลักเนี่ย ภารกิจอ๋อมีภารกิจด้วยเหรอ ชำระล้าง โอ้โหเยอะเลย ไปที่พักเล่นต่อ อ๋อ ความก้าวหน้าบทที่1อ๋อมีให้ใส่ skill ด้วยโอ้โหโคตรเยอะเลย อะไรบ้างเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปต่อก่อนแล้วกันโหช้า ช้า โห โห โชเก็บ ใส่เครื่องราง เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด5หน่วยนะครับโอเค มาเฮ้ยโอ้โหหลบโจวันเรียบร้อยลวกตายซะเถอะ เจอของเต็มเลย มีเหมือนจะเป็นจดหมายหรือเปล่า คำสาปร้ายหนึ่ง เมื่อจิตใจร่างกาย และจิตวิญญาณของผู้ที่ทุกข์ทรมานจากคำสาปร้ายถูกครอบงำ เชื้อร้าย จะกระจายไปทั่วร่างกายทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง และมีเนื้อเยื่อที่เป็นอมตะ เมื่อเวลาผ่านไปการควบคุมทางจิตใจและร่างกายจะสูญสิ้น ร่างกายจะถูกบังคับด้วยความเกลียดชังและความเกรี้ยวโกรธอันบ้าคลั่ง อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะที่พัก โอ้โต๊ะอี้โอเคเราเจอโต๊ะอี้ครับ โต๊ะอี้นั่งก่อน save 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 ดู save โอเคนะมันจะทำให้ฟื้นพลังชีวิตนี่ครับ ดูความทรงจำหน่อย อ๋อนี่ไงเริ่มต้นนะ โอเค อ๋อ ฉันพร้อมแล้วล่ะที่จะต้องไปนะ หมดกันตัวละคร เอ้ามีอะไรให้อ่านอีกแล้วครับผม คำสาปร้ายสองแม้ว่าบางคนจะยังคงมีสติสัมปชัญญะหลังจากที่ถูกครอบงำไปแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ความโชคดีหรือการรอดพ้น มันเป็นความเจ็บปวดและความทรมานที่ไม่รู้จักจบสิ้น มีเพียงปาฏิหาริย์ของนักบวชขาวเท่านั้น ที่เป็นความ รอดพ้นเพียงอย่างเดียวสำหรับผู้ที่ถูกสาป ด้วยความเจ็บปวดที่เลวร้ายนี้ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเป็นคนปลดปล่อย คนให้พ้นจากความเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ โอเคครับไปต่อลุย เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหหนอนโถเรียบร้อย ไม่มีอะไรเก็บไหมไม่มี เฮ้ย ฟันกะโอ้โหโดนเลยโอ้โถ มาเฮ้ย อุ้ย โอ้โหหนอนทะเล ต่อยไปซะ เฮ้ย จังหวะนี้เพิ่งวางแล้วหลบโอ้ย หลบมาอ้อมหลังมาแล้วฟันเรียบร้อยฮ่าฮ่า ฮึบอุ้ยนั่นไงกระโดดเองแล้วกระโดดเองแล้ว ฮึบ โอ้ มาเป็นรัวๆมาลงมาเลยพี่ลงมายืนอยู่ข้างบนอีกแล้ว ต้องให้อ้อมไปฟันข้างหลังหรือไง ฮึบ มา อยู่ไหนกันหมดเจ้าพวกสัตว์เลย ฮึบอุ๊บชัวโอ้ยโดนฮิวก่อนมันจะแย่แล้ว ย่าฮึบ เรียบร้อยตายไปซะ คนพวกนี้แหละที่โดนควบคุมอยู่น่าจะเป็นคนพวกนี้แหละครับอัศวินก็โดนควบคุมอยู่เนี่ยครับ มาเข้ามายังไง ไม่เข้าก็ถูกหลบ ฟันเรียบร้อย ไม่เข้าไง เฮ้ย ชัวไม่โอ้โหทำไมนิ่งจังโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเริ่มมีการตอบโต้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระโดดป่ะกระโดดไม่ได้โอ้กระโดดไม่เป็นเลยกระโดดไม่เป็นนี่เรียบร้อยตายซะฮ่าฮ่า มันจะมีคันโยกอยู่นะครับตรงไหน สักที่หนึ่ง ต้องเปิดประตู หรือเปิดได้เลย เอ้า แม่ มา หู โถโถจ้าเรียบร้อย <laughs> ไม่ขนามือครับ ล่วงเลยล่วงแล้ว โอ้ นี่เราไปข้างบนไม่ได้เราก็มาข้างล่างแล้วไปที่ไหนก็ไม่รู้มันน่าจะไปได้หลายทางนะครับแมปมันน่าจะใหญ่ อยู่ไม่รู้ว่าจะไปจบยังไงนะ ฮึบ เปิด ปึ๊บเสียงประตูเปิดอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆไหน แถวนี้เหรอเฮ้ยใคร เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว อะไร เอา อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวก่อนยังไม่พร้อมสู้ โอ้ยเดี๋ยวก่อน แป๊บพักยกก่อน อ้าว มาอย่างนี้ได้เหรอ เดินจู่ๆก็ทะลุมาเฉยเลย แป๊บนึงอย่าลงไป น่าจะเป็น บอสเหรอเมื่อกี้ ลองหน่อยก็ได้นะสักตั้งหนึ่ง ไหวป่าวะ ลองดูลองดูเฮ้ยโอ้โห ฮึบ เฮ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า โอ้โหมันได้ เฮ้ย มี respawn นะเนี่ยมีรีด้วยอ่ะ มอนมันรี นึกว่าไม่รี เอาละ โอ้โหนี่นะเป็นไงเมื่อกี้เก็บได้แล้ว อุ๊บโอ้โหโดดได้โดดได้อย่างไร เหมือนว่าฮิวไปเราจะเสียดาวไปด้วยนะ แต่ว่า เก็บชาร์จได้ใช่ไหม มา ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆรอจังหวะ นี่เนี่ยนี่นี่ นี่นี่นะเรียบร้อย โชะโชะโชะเรียบร้อย มากระดึบมากระดึบมา ลงมาดิ มาลงมาให้ฟันลงมาให้ฟันหน้าเนี้ย โอ้เรียบร้อย เมื่อกี้บอสอยู่ตรงไหนเฮ้ย เหมือนจะไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะเนี่ยบอสอะ มีอะไรให้อ่านอีกแล้ว คัมภีร์ขาวหนึ่ง พาหะของคำสาปร้ายปรากฏตัวขึ้นจากดินแดนที่ถูก ปกคลุมไปด้วยหิมะ และได้นำพาสิ่งเลวร้ายมายังดินแดนสุดท้าย ว่ากันว่า มันมีความโกรธแค้นของคนสมัยโบราณ มันเป็นคำสาปที่ทำให้ผู้คนเสียสติ เปลี่ยนผู้คนให้เป็นสัตว์ร้ายหรือสัตว์ประหลาด บรรดาผู้ที่เป็นพาหะของคำสาปร้ายนี้ถูกเรียกว่าผู้ต้องสาป อ๋อแสดงว่าที่เราสู้ไปทั้งหมดนี่คือผู้ต้องสาปนะครับ ได้เลยเดี๋ยวจะไปล้างคำสาปให้นะ แต่เมื่อกี้บอสตัวเมื่อกี้อยู่ไหน ต้องเปิดอีกไหมเนี่ย เปิดไปแล้วอะ มา บอสตัวแรกสินะ เธอน่ะอุ้ย เฮ้ย ไม่โดนเว้ย เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห นี่แน่5เรียบร้อยได้เครื่องรางครับผม พลังชีวิตเพิ่มอีก5หน่วย ฮิวกัน มีอะไรข้างบนแดงๆอ่ะคืออะไรอ่ะ ไปต่อครับเอ้ยหมาอีกแล้วโอ้โหไส้เดือนดิน ไส้เดือนน้ำมา โอ้ยทั่วชา <laughs> ในขณะมืด เอาละครับขึ้นมาข้างบนเฮ้ยหลบมาแบบดิจิตอล แล้วไปไงต่อล่ะเนี่ยทีเนี้ย น้ำตาลแล้วหรือเปล่าอ๋อนี่ไงประตูทำไมมองไม่เห็นประตู เอาละครับ ข้างบนเหมือนจะมีดวงวิญญาณอยู่แต่เราหยิบไม่ได้อะไรอ่ะ มี เอาไป ออก โอเค อัศวินเงาเหรอ เจอจุดเซฟแล้ว พักก่อนแล้วกัน นะฮะก็เหมือนกับ part นี้นะครับผมก็พักก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมก็ถ้าเกิด ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ